ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย กลุ่มบริษัทกัฟ กูเม่แอนด์กุยซีน
ปัจจัยภายในประเทศแล้วก็ปัจจัยภายนอกประเทศตอนนี้นะคะสำหรับการลงทุนในหุ้นไทยจะมีอะไรบ้างนะคะวันนี้เราจะต้องมาติดตามกันค่ะโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกานะคะเมื่อคืนประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ในเดือนตุลาคมออกมาอย่างแข็งแกร่งค่ะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นเดือนที่สองแล้วนะคะเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นก็แข็งค่าขึ้นที่ดาวโจนส์เองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะแต่ว่ากลับกันนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เมื่อคืนนั้นติดลบลงไปนะคะและนอกจากนี้เองค่ะหุ้นยุโรปนั้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันทั่วหน้าค่ะเช้าวันนี้นะคะที่ตลาดเอเชียเองนั้นก็สลับกันไปมาค่ะแต่ว่าตลาดชนีตลาดหุ้นไทยเองนะคะคุณจะต้องติดตามค่ะว่าตลอดทั้งวันนั้นปัจจัยที่ขึ้นอยู่กับดัชนีตลาดหุ้นบ้านเราจะเป็นปัจจัยภายในหรือภายนอกประเทศนะคะในขณะที่ภายในประเทศเองค่ะเรามีปัจจัยที่สำคัญอย่างการอนุมัติจากทางด้านครม.ออกมานะคะสำหรับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานค่ะไม่แน่ใจว่าจะเป็นปัจจัยบวกหรือเปล่านะคะพูดคุยกับทางด้านคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซิมิโก้อยู่ในสายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวัชราพรครับ
ธีมวันนี้อยู่ที่ปัจจัยภายนอกหรือว่าภายในประเทศคะ
เอ่อผมเชื่อว่าก็เป็นทั้งสองปัจจัยนะครับปัจจัยภายนอกเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าจากลบเนี่ยก็กลายมาเป็นเชิงบวกมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เห็นได้จากเห็นชัดเสียงคือตลาดหุ้นทั้งโลกเนี่ยก็ยังปรับขึ้นอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วปัจจัยที่ปรับขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นความผันผวนของราคาน้ำมันดิบแล้วก็เป็นการรายงานผลผลกำไรบริษัทจดทะเบียนในประเทศเขามากกว่า และในเชิงของปัจจัยแวดล้อมเนี่ยผมคิดว่าที่เคยเป็นบวกเนี่ยสัปดาห์นี้อาจจะต้องเป็นลบเพราะว่าคืนนี้จะมีรายงานผลประชุมเฟดที่ผ่านมานะครับว่าสัญญาณที่เขาให้เนี่ยว่าดอกเบี้ยจะขึ้นหรือเปล่าขณะที่ตัวอัตราเงินเฟ้อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าปรับเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month
ค่ะ
นั้นโอกาสตอนนี้ที่ตลาดมองคือมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้ตลาดเริ่มที่จะกลับมาวิตกกังวลในเรื่องเกี่ยวกับตัวของเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งส่วนเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะครับตอนนี้ก็คือเริ่ม ยังคงมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นข่าวที่หุ้นพลังงานขยับขึ้นช่วงนี้ก็อาจจะมีการย่อตัวลงก็ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ในเชิงปัจจัยต่างประเทศคิดว่าน่าจะเป็นลบนะครับแต่ปัจจัยในประเทศเนี่ยผมคิดว่าเป็นบวกนะครับเพราะว่างาน Set in the City ทุกครั้งนะครับก็คงจะมีการขาย
ค่ะ
แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ ซึ่งหลังจากการขายไปแล้วเนี่ยวันจันทร์ก็คงจะต้องมีแรงซื้อกลับเข้ามาและทุกครั้งที่มีการเขาเรียกว่าจัดสัมมนาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ช่วงก่อนประชุมราคาหุ้นส่วนใหญ่จะขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในเชิงของปัจจัยในประเทศเนี่ยผมยังมองน้ำหนักที่ให้เป็นเชิงบวกมากกว่าประกอบกับ จี ดี พี ไตรมาสสามที่ประกาศออกมาก็ดีกว่าคาดด้วยและในช่วงนี้ก็ยังคงแนะนำหุ้นที่เชื่อมโยงกับตัวของการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นมิ้นท์หรือเซ็นเทลขณะที่กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยต่ำนะครับพวกของสวัสดิ์
ค่ะ
หรือเมืองไทยลิสซิ่งก็ยังเป็นหุ้นเด่นในช่วงนี้ครับ
ค่ะแล้วก่อสร้างเองแล้วก็รับเหมาทั้งหลายนะคะจากการที่คณะรัฐมนตรีนั้นมีการอนุมัติเรื่องของงบลงทุนพื้นฐานเองค่ะ
ครับก็เป็นการมองระยะไกลไปหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการเขาเรียกว่าถึงแม้จะอนุมัติแล้วนะครับในเรื่องของการประกวดราคาการเบิกจ่ายจริงๆก็คงจะไปอยู่ช่วงของกลางปีหน้ามากกว่าและในเชิงของงบการเงินที่เกิดขึ้นตอนนี้อาจจะยังไม่สะท้อนนะครับแต่ว่าในกลุ่มรับเหมาเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เรามองในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
outperform ตลาดในช่วงของระยะ สามถึงหก เดือนข้างหน้าด้วยที่ชอบเรายังชอบตัวของชอการช่างเป็น top pick ของเราอยู่ครับ
ค่ะ สั้นๆนะคะ แนวรับแนวต้านสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับแนวต้านยังอยู่ที่เดิมนะครับหนึ่งสามเก้าแปดนะครับถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ส่วนแนวรับนะครับอยู่ที่หนึ่งสามแปดแปดแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดครับ
ค่ะเอาละค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
การลงทุนวันนี้ค่ะ เรื่องของการลงทุนนะคะ มีทั้งปัจจัยภายนอกประเทศ อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันนะคะ แต่ว่าภายในประเทศเองนั้น เรามีปัจจัยบวกมากมายค่ะ พรุ่งนี้นะคะ งาน Set in the City สองพันสิบห้า ก็จะเริ่มขึ้นแล้ว อย่าลืมแวะเวียนกันไปนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉันวัชราพร รวมถึงทีมงานและ Money Daily ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ